สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาทำเหรียญสิบที่เหมือนแบบนี้นะ อันนี้ผมทำครั้งที่หนึ่งนะ เราจะมาสอนวิธีทำกัน เอาละทุกคนเรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลย หนึ่งเหรียญสิบ ใช้เหรียญสิบหยอดเข้าไป ผมจะสาธิตโดย จากนั้นเราก็เอาขึ้นไปไหน เพราะว่ามันอยู่ตรงตรงขีดเส้น จากนั้นพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ถูกหรือเปล่านะ
รอไอไลไลสอไล
เอ๊ะ เนี่ยทุกคน เราก็ค่อยๆระบายแบบนี้นะแล้วค่อยทำนะ จะได้แบบไหนนะ เฮ้ยทุกคนเราได้ปีก่อนเลย
เสร็จแล้วพี่
เปนันนะซัมเดย์เฮ้ย สวยสำเร็จไหมทุกคนภารกิจเราในวันนี้
เหรียญ
สำเร็จไหม
เกียร์ก็คอมพานี
จะสำเร็จไหมนี่คือโชคชะตา ของ
เฮ้ย
ครูสุไรไม่ใช่แล้ว
คุณรู้สึกเลย
ถ้าเรา
รอไปสักพักนึงนะคะ
ยายายา เฮ้ย เฮ้ย
โคนี่อันนี้คือสิบบาทที่ผมว่านะครับเหลือสิบเยน
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ
เหมือนมาแต่ตัวปิดเงา แต่ตัวดูแบบมีเงานะ
โอเค
เห็นไหม ขอหน่อย ขอหน่อย
มาทุกคน ทุกคนคิดว่าเหมือนแค่ไหน
ขอหน่อย
ให้คอมเมนต์มาแล้ว
อืม
ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยลงคลิป
ขอหน่อย
เออช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังใจเลย
เฮ้
วันนั้นถ้าอยากให้ทำ
เอาค่ะ
กดไลค์
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
กด subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามยังไม่มีเลยมีสักสิบห้าห้าคนได้ไหม
สา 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 สา
ฮะ เดี๋ยวค่อยเอา
ไอตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
โอเคแล้วขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะ
นี่ชื่อว่าอะไรนะ
กราบสวัสดี
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ท่านพ่อแม่ครับ บ๊ายบายครับ